ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาความตึงเครียดทางการเมืองและการทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกรณีของเมียนมาซึ่งอยู่ในสภาวะความขัดแย้งภายในประเทศมายาวนาน การเผชิญหน้ากับกลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์ตามแนวชายแดน และความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยทำให้รัฐบาลทหารเมียนมาพยายามหาวิธีเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางการทหารเพื่อค้ำยันอำนาจและสร้างความมั่นคงให้กับตนเอง การซื้อเครื่องบินขับไล่ F สิบห้า มือสองจำนวน แปด ลำในครั้งนี้จึงกลายเป็นประเด็นที่ได้รับการจับตามองจากทั้งภูมิภาคและโลก F สิบห้า เป็นเครื่องบินรบที่พัฒนาโดยสหรัฐอเมริกา ถูกใช้งานมานานหลายทศวรรษและพิสูจน์สมรรถนะในหลายสนามรบทั่วโลกแม้จะเป็นเครื่องบินมือสองแต่ชื่อเสียงในด้านความสามารถในการครองอากาศ ความเร็วและการบรรทุกอาวุธยังคงอยู่ในระดับสูง การที่เมียนมาซื้อ F สิบห้า จึงถูกมองว่าเป็นความพยายามครั้งใหญ่ในการสร้างสมดุลกับกองทัพอากาศไทยที่มี F สิบหก เป็นกำลังหลักเพราะในช่วงหลายปีที่ผ่านมา F สิบหก ของไทยถือเป็นเครื่องบินที่มีความทันสมัยและสร้างความได้เปรียบทางอากาศในภูมิภาค เบื้องหลังการตัดสินใจซื้อครั้งนี้ยังสะท้อนถึงความกังวลของเมียนมาต่อสถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมาที่มีความอ่อนไหวสูง ปัญหาผู้อพยพการสู้รบระหว่างกองทัพเมียนมากับกองกำลังชนกลุ่มน้อย รวมถึงความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ที่ไทยมีทั้งกับสหรัฐอเมริกา และจีนทำให้รัฐบาลทหารเมียนมาต้องการเครื่องบินที่สามารถสร้างอำนาจเชิงสัญลักษณ์และยังมีประสิทธิภาพทางการรบแม้ว่า F สิบห้า มือสองจะไม่ใช่เครื่องบินที่ใหม่ที่สุด แต่ก็ยังสามารถถ่วงดุลกับ F สิบหก ไทยได้ในระดับหนึ่ง หากเปรียบเทียบกันในเชิงเทคนิค F สิบหก ของไทยเป็นเครื่องบินที่คล่องตัว ขนาดเล็กกว่าแต่มีความเร็วและระบบอาวุธที่ทันสมัย โดยเฉพาะรุ่นบล็อกที่ได้รับการอัปเกรดจากสหรัฐอเมริกาแต่ F สิบห้า มีจุดเด่นในด้านความเร็วที่เหนือกว่าสามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงสุดถึงแมค สองจุดห้า และยังมีความสามารถในการบรรทุกอาวุธจำนวนมาก รวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลที่ทำให้สามารถโจมตีจากระยะไกลได้ แม้จะไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง F สิบห้า อี เอ็กซ์ แต่รุ่นที่เมียนมาได้มาก็ยังถือว่ามีความน่าเกรงขามเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบในภูมิภาค การซื้อครั้งนี้ยังสร้างคำถามว่าเมียนมาซื้อ F สิบห้า มือสองจากที่ใดเพราะสหรัฐอเมริกาเองมีมาตรการคว่ำบาตรและไม่อนุญาตให้ขายอาวุธโดยตรงให้รัฐบาลทหารเมียนมา แต่ก็มีความเป็นไปได้สูงที่เครื่องบินเหล่านี้อาจมาจากประเทศพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาที่ปลดประจำการแล้วเช่นซาอุดีอาระเบีย อิสราเอล หรือญี่ปุ่นซึ่งมีการใช้ F สิบห้า มายาวนานและบางลำถูกแทนที่ด้วยรุ่นใหม่ การได้เครื่องบินเหล่านี้จึงอาจเกิดจากการซื้อผ่านตัวกลางหรือดีลลับที่ไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะ การเคลื่อนไหวเช่นนี้สะท้อนให้เห็นว่าเมียนมามีความพยายามทุกวิถีทางที่จะยกระดับกำลังทางอากาศของตนเอง ในแง่ยุทธศาสตร์การมี F สิบห้า ในครอบครองทำให้เมียนมาสามารถประกาศศักยภาพว่าตนเองยังคงมีอำนาจทางทหารในระดับภูมิภาค ไม่ตกเป็นรองใครจนเกินไปโดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับไทยที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา ในการดูแลและอัปเกรดเครื่องบิน F สิบหก อย่างต่อเนื่องการซื้อ F สิบห้า จึงเป็นเหมือนการส่งสัญญาณว่าเมียนมาจะไม่ยอมเป็นฝ่ายเสียเปรียบทางอากาศ และพร้อมที่จะรักษาสมดุลของอำนาจในภูมิภาค อย่างไรก็ตามแม้ F สิบห้า จะมีสมรรถนะที่สูงแต่การใช้งานจริงจำเป็นต้องมีโครงสร้างพื้นฐานที่เหมาะสม ทั้งนักบินที่ผ่านการฝึกระบบซ่อมบำรุงและอะไหล่ที่เพียงพอซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความท้าทายของเมียนมา เพราะการคว่ำบาตรจากนานาชาติทำให้การเข้าถึงชิ้นส่วนและการซ่อมบำรุงทำได้ยาก การรักษาให้ F สิบห้า อยู่ในสภาพพร้อมรบตลอดเวลาจึงไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อเทียบกับไทยที่มีระบบสนับสนุนจากพันธมิตรที่แข็งแกร่งกว่า แต่ถึงอย่างนั้นแค่การมี F สิบห้า ในมือก็เพียงพอที่จะสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาให้กับประเทศเพื่อนบ้านได้ อีกมิติหนึ่งที่ควรพิจารณาคือผลกระทบต่อภูมิภาคอาเซียน เพราะการที่เมียนมามี F สิบห้า จะทำให้สมดุลทางทหารในภูมิภาคเปลี่ยนไป ประเทศอื่นๆอาจมองว่ามีการแข่งขันด้านอาวุธเพิ่มขึ้น และอาจเร่งการจัดซื้ออาวุธใหม่ๆเพื่อตอบโต้เช่นเวียดนามที่มี เอส ยู สามสิบ รัสเซียหรืออินโดนีเซียที่เพิ่งสั่งซื้อราเฟลและ เอส ยู สามสิบห้า สิ่งเหล่านี้จะทำให้ภูมิภาคอาเซียนเข้าสู่การแข่งขันด้านอาวุธมากยิ่งขึ้น สำหรับไทยเองการที่เมียนมามี F สิบห้า ก็ถือเป็นความท้าทายใหม่ไทยอาจต้องเร่งแผนการจัดหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ เช่น F สามสิบห้า ที่มีการพูดถึงมานาน หรืออัปเกรดระบบอาวุธที่มีอยู่ให้ทันสมัยกว่าเดิม เพราะแม้ F สิบห้า มือสองอาจไม่สมบูรณ์ที่สุดแต่หากนำมาใช้เชิงยุทธศาสตร์ก็สามารถสร้างความได้เปรียบในบางสถานการณ์ได้ การซื้อครั้งนี้ยังอาจสะท้อนถึงความพยายามของเมียนมาในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับประเทศที่สามารถจัดหาอาวุธให้ได้ เพราะนับตั้งแต่การรัฐประหารในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมียนมาถูกคว่ำบาตรและถูกจำกัดการซื้ออาวุธจากหลายประเทศ การได้ F สิบห้า จึงแสดงให้เห็นว่าเมียนมายังสามารถหาช่องทางในการเข้าถึงเทคโนโลยีตะวันตกได้ แม้จะเป็นทางอ้อมก็ตามสิ่งนี้ยังอาจสร้างความกังวลให้กับนานาชาติว่าการคว่ำบาตรอาจไม่ได้ผลเท่าที่หวัง ในเชิงภาพลักษณ์รัฐบาลทหารเมียนมายังสามารถใช้การซื้อ F สิบห้า เพื่อสร้างความชอบธรรมในประเทศ โดยชูว่ากองทัพยังคงแข็งแกร่งและสามารถปกป้องอธิปไตยของชาติได้ ขณะเดียวกันก็ส่งสารไปยังกลุ่มกบฏชาติพันธุ์ว่ากองทัพมีศักยภาพเพียงพอที่จะจัดการกับภัยคุกคามทุกรูปแบบ แม้ว่าความเป็นจริงแล้วการใช้ F สิบห้า ในการสู้รบภายในประเทศอาจไม่เหมาะสม แต่เพียงแค่การแสดงให้เห็นว่ามีก็เพียงพอที่จะสร้างแรงกดดันทางจิตใจได้ เมื่อมองไปข้างหน้าความเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจทำให้ไทยต้องทบทวนยุทธศาสตร์ทางอากาศของตนเองมากขึ้น อาจมีการเร่งลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นระบบป้องกันภัยทางอากาศขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน หรือแม้กระทั่งการผลักดันโครงการ F สามสิบห้า ที่จะสร้างความได้เปรียบอย่างท่วมท้นเหนือ F สิบห้า มือสองของเมียนมา แต่ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลไทยและการจัดสรรงบประมาณทางทหารในอนาคต ในมิติทางภูมิรัฐศาสตร์การซื้อ F สิบห้า ยังทำให้บทบาทของประเทศมหาอำนาจในภูมิภาคนี้ชัดเจนขึ้น เพราะถ้าเครื่องบินมาจากพันธมิตรสหรัฐอเมริกา ก็แสดงว่าอาจมีการสมยอมในบางระดับ แต่ถ้าเป็นการซื้อผ่านการตลาดมืดก็สะท้อนถึงช่องว่างของมาตรการควบคุมการค้าอาวุธระหว่างประเทศ ทั้งหมดนี้จะเป็นประเด็นที่โลกต้องจับตา เพราะการที่ประเทศที่ถูกคว่ำบาตรอย่างเมียนมายังสามารถเข้าถึงเครื่องบินระดับนี้ได้ แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของการเมืองระหว่างประเทศ สุดท้ายแล้วการที่เมียนมาซื้อ F สิบห้า มือสองจำนวน แปด ลำแม้จะไม่เพียงพอที่จะเปลี่ยนสมดุลทางอากาศทั้งหมด แต่ก็เป็นการแสดงออกถึงความตั้งใจของรัฐบาลทหารเมียนมาที่จะไม่ยอมอ่อนข้อในเกมอำนาจภูมิภาค และพร้อมที่จะสร้างแรงกดดันต่อไทยและประเทศเพื่อนบ้าน การเผชิญหน้าระหว่าง F สิบห้า ของเมียนมากับ F สิบหก ของไทยอาจไม่เกิดขึ้นจริงในสนามรบ แต่ในเชิงจิตวิทยาและยุทธศาสตร์ มันได้เปลี่ยนภูมิทัศน์ของความมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างสิ้นเชิง